แล้วขอบพระคุณมากครับขอเสียงปรบมือดังๆครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก แล้วขอเสียงตบมือเชิญยายนางนะครับ ออกหน้าเวทีด้วยนะครับ ปรบมือนะครับ นี่คือผู้มีพระคุณทั้งสองท่านของน้องนุ่นเนตรชนกนะครับแล้วที่สำคัญท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้น้องนุ่นมีโปรเจกต์ลับครับเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่าขอบคุณผู้มีพระคุณ รางวัลจากน้องนุ่นเนตรชนกมอบให้กับคุณพ่อและคุณแม่ขอเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งครับ เสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
หนูพูดไม่ออกเลย ก็ <laughs> หนูไม่รู้ว่า มันจะกันออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง นะจ๊ะ ก่อนอื่นขอบคุณ พ่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณพี่สาว พี่ชาย ครอบครัวเรามีกันอยู่เท่านี้ค่ะ ที่ผ่านมา พ่อ แม่ ครอบครัวของหนู อาจจะ ไม่ได้เป็นที่รู้จักของใคร ไม่เคยอยู่ในสายตาใคร พ่อกับแม่ ที่ผ่านมา เป็นคนที่ถูกมองข้ามมาตลอด แต่ว่าวันนี้ พ่อกับแม่หนูถึงจะไม่มีอะไรให้ หนูก็อยากจะบอกเขาทั้งสองคนว่า ไม่ต้องให้อะไรหนู พอทุกลมหายใจ ตราบใด ที่นุ่นเนตร มีแรง หนูจะเป็นคนให้พ่อกับแม่เอง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หนูมาตลอด ทุกช่วงเวลาอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง หนูถึงบอกเสมอว่า อะไรก็ตาม อะไรที่มันเป็นแรงบั่นทอน นุ่นเน่คนนี้รับได้เสมอ แต่หนูขออย่างเดียว ขอว่าอย่ากระทบพ่อกับแม่หนูก็พอ ขอบคุณทุกเรื่องราว วันนี้เป็นวันที่มัน ใช้คำว่ามหัศจรรย์ หนูไม่คิดว่า ทุกคนจะมาหาดูได้เยอะขนาดนี้ ขอบคุณที่รักหนู ขอบคุณที่ ทำให้เขาทั้งสองคนได้เห็นว่า ลูกคนจนคนนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ขอบคุณนะคะ
ครับก็ ขอบคุณนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอ Happy Birthday ลูกสาวก่อนนะครับ ก็พ่อกับแม่ก็ขอ ให้ ชีวิตของหนูนะครับ มีแต่สิ่งดีๆหนึ่ง คือสุขภาพร่างกายต้องดีก่อนลูก แล้วก็จิตใจก็ต้องดี เมื่อจิตใจเราดีแล้วสุขภาพร่างกายเราดีแล้ว ผลบุญที่ สร้างสมมามันก็อาจจะช่วยเราได้ทางหนึ่งเนาะ วันนี้พ่อดีใจแล้วก็อายุ60กว่า พ่อเป็นลิเกตั้งแต่อายุ12แต่ว่า พูดง่ายๆว่าไม่เคยมี สิ่งใดที่ภูมิใจเท่ากับวันนี้ นะครับ ขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เมตตา ครอบครัวผมนะครับแล้วก็ ชีวิตครอบครัวผมเนาะพี่น้อง เกิดมาผมพูดกับลูกตรงๆเลยว่า พ่อกับแม่ ไม่มีอะไร ที่จะ support ลูก เขาเรียกว่าไม่มีต้นทุนเนาะ ผมทำมาหากินช่วยกันทุกอย่าง จนกระทั่งลูกก้าวเข้ามาสู่ภาคกลางนะครับ ลิเกโคราชเขาเรียกว่าลิเกลาว ลิเกบ้านนอก แต่ผมพยายามบอกลูกตลอดว่า สู้นะลูกอดทนนะลูก ความดีเท่านั้น ที่เราจะสร้างความดี ให้กับตัวเรา อันนี้เป็นคำพูดของผมที่ผมสอนลูกมาตลอด ว่าความดีเท่านั้นที่จะสร้างความดีให้กับตัวเราครับ ขอบคุณครับพี่น้องนะครับที่เมตตา นะครับ และสิ่งที่จะลืมไม่ได้ ถ้าลูกผมไม่มีวันนี้ มันเกิดจากอะไรมันต้องมีจุดเกิดท่านผู้ชมที่เคารพถ้าพี่น้องแฟนคลับ FC นะครับไม่เมตตาไม่สงสารไม่สนับสนุนไม่ support ลูกผมก็คงจะไม่มีวันนี้และพ่อกับแม่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมองเห็นวันนี้เมื่อไหร่นะครับและสิ่งสำคัญที่จะลืมไม่ได้ขอบคุณเวทีตรงนี้บ้านบารมีทุกคนที่ support ลูกผมนะครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆจากใจจริงนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เมตตานะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับถ้ารักกันแล้วก็ขอให้รักกันนานๆเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลานขอให้รักลูกผมนานๆเหมือนกับรักในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับ
<laughs> คนเนี้ย จ้างให้ก็ไม่พูด เขาดึงออกมาได้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว <laughs>
ขอบคุณสักหน่อย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC นะขอเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ
เสียงปรบมือให้กับคุณพ่อศรรักเพชรวิเชียรและยายนางด้วยครับขอบคุณครับ